สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยัดเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ต้องขอบคุณที่คลิปนี้ ไอ้ไหลออกมาพูดไว้ทำให้เราเห็นภาพ สาวิตรีชัดเจนว่าเป็นเมียและเป็นแม่ ที่ชาญฉลาด วางแผนอนาคต วางระบบทุกอย่างเอาไว้เพื่อการศึกษาของลูกสาว ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันนี่ใครขอนี่ผัวกับโบหูจักอีกผัวก็ไม่รู้อีกว่าผัวเนี่ยไม่รู้ว่าเงินเนี่ยมันมันโอนไปอะไรยังไงไม่สนใจเลยไม่สนใจไว้ใจเมียไว้ใจเมียเออเงินมันอยู่แค่นี้เนี่ยเงินมันอยู่แค่นี้เพราะอะไรรู้ไหมผัวเนี่ยโง่เรื่องโทรศัพท์ผัวเนี่ยโง่เรื่องโทรศัพท์เพราะเขาใช้ไอโฟนเก่าๆที่ญาติพี่น้องเขาเอามาให้แล้วทีนี้แล้วทีนี้มึงโอนเงินเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันมึงผ่านแอปธนาคารถามว่าผัวมึงไปปักสมุดเป็นไหมเฮ้อบ่เออแล้วก็หลอกผัวว่าเงินมันมีอยู่แค่นี้เจ้าจะไปกินเหล้ากินเบียร์ยังเงินมันมีอยู่ซ้ำนี่ไหมเอ้าถ้าเป็นคนอื่นก็จะถามว่ามันหายไปไหนหมดเงินเนี่ยมันหายไปไหนหมดถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นก็จะถามอย่างนั้นแต่สำหรับผู้ชายคนนี้คือจักแล้วแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้าคือเรื่องเงินเรื่องนั้นนี่ทุกอย่างผัวจะไม่ยุ่งเพราะไว้ใจเมียเพราะถ้ามาถามจู้จี้จุกจิกเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเงินท่านเห็นไหมบ้างเดือนหนึ่งได้เจ็ดแปดเก้าแสนเป็นล้านสี่เดือนมันเท่าไหร่อ่ะอ่าทีนี้ทีนี้คนอย่าบอกว่าแต่ขี้คุยใช่ไหมอ่าแต่ขี้คุยโอ้ขี้โม้เอ้ยขี้โม้เอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขยี้เรื่องนี้ให้ฟังอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมไม่ได้ข้อมูลมาจากใครนะกูได้ข้อมูลมาจากสิ่งที่ออกมาจากปากมึงเองอ่าเงินเข้ามาวันนี้ห้าวันสิบวันโอนไปไว้ที่อื่นโดยที่โดยที่มึงบอกผมไหมหืมโอนไปเงินมันเหลือแค่นี้นี่เงินมันเหลือจะสี่หมื่นห้าหมื่นนี่จะเอาไปให้จังไหนกินเนี่ยเอาไปให้จังไหนนี่เงินมันโอนไปนี่โอนไปนี่เฮาขายของมันนี่สี่หมื่นห้าหมื่นไปลองไล่ดูสิผ้าคามผืนละแปดร้อยผ้าคามผืนละแปดร้อยสิบสิบผืนมันก็แปดพันแล้วแล้ววันหนึ่งขายผ้าคามได้เป็นร้อยผืนฮะทั้งผ้าคามผ้าตัดชุดพันสองพันสามพัน ผัวคิดตรงนั้นไหมไม่ไม่เลย
ดิฉันต้องขอบคุณไอ้ขาหมูนะคะที่ตัดคลิปช่วงนี้มาไว้ให้ไม่ต้องไปสอบแสวงหาเอง คลิปนี้เราจะได้เห็นความเป็นเมียความเป็นแม่ของสาวิตรีอย่างชัดเจนและเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าด่าสาวิตรีว่าสาวิตรีเลวอย่างงู้นอย่างนี้ร้างผลาญเงินพาลูกไปดูหนังกินข้าวแทนที่จะเก็บเอาไว้ เดี๋ยวจะได้เห็นว่า ด่าสาวิตรีแล้วยกยอว่าอีเถิกเป็นแม่เป็นเมียที่ดี ดิฉันจะชี้ให้เห็นว่าใครกันแน่ที่วางแผนอนาคต ความเป็นเมียความเป็นแม่ไว้อย่างดีและรอบคอบที่สุด ฟังดูไอ้ไหลนะคะตอนแรกพูดบอกก็ผัวไว้ใจเมียเลยไม่สนใจจะดูแลเรื่องเงิน ตกลง อนามัยที่ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเมียหลอกเมียโกหกหรือเพราะว่าตัวเองไม่สนใจและตัวเองไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ ไว้ใจก็เลยไม่ใฝ่ใจที่จะรับรู้เรื่องนี้ แล้วตอนนี้ใครเป็นคนดูแล ให้อนามัยล่ะ ไว้ใจได้ไหมใครเป็นคนดูแลบัญชีดูแลทำนิติกรรมธนาคารทางการเงินอันนี้ให้อนามัยถ้าอนามัยทำอะไรไม่เป็นเลยใครเป็นคนทำไว้ใจได้ไหมไว้ใจได้มากกว่าสาวิตรีใช่ไหมคะ ไว้ใจน้องแอดมินได้มากกว่าใช่ไหมหรือยังไง แล้วดูความคิดรวบยอดของไอ้ไหลผ้าคามผืนละแปดร้อย สิบผืนก็แปดพันวันหนึ่งขายได้เป็นร้อยผืน มันเอาราคาขาย คูณจำนวนที่ขายแล้วก็คิดแค่นั้นว่าวันวันหนึ่งมึงมีรายได้เจ็ดแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นโดยที่ไม่ได้หักต้นทุนเลย นี่แหละค่ะจับต้นชนปลายให้ถูกว่าความเลวของไอ้ไหลในการที่จะใส่ร้ายพี่สาวพูดให้คนคิดว่าสาวิตรีมีเงินเยอะมากไปพูดให้อนามัยเข้าใจว่าเมียกูขายได้เดือนละล้านสี่เดือนสี่ล้านกูต้องได้สองล้านเงินต้องแบ่งมาให้กูสองล้านโดยที่ไม่ได้คิดถึงต้นทุน อย่าลืมว่าต้นทุนในการขายผ้าครามในตอนนั้นเนี่ย มันมีค่าเบียร์ไอ้ไหลด้วยนะคะค่าน้ำมันรถแล้วก็ค่าจ้างไอ้ไหลขับรถต้องบวกเข้าไปด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมว่าไอ้เงินทองที่ได้กำไรจากการค้าขายผ้าเขายังมีหนี้สินเก่า ยังมีงวดรถไถ ยังมีงวดรถซื้อใหม่ยังมีหนี้ธกส ยังมีค่าทนาย ที่ต้องจ่ายยังมีค่าเดินทางไปศาลค่านู่นค่านี้ที่ต้องใช้จ่ายเพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่ตัวเลขกลมๆแล้วคิดว่านั่นคือเงินที่เข้ากระเป๋าสาวิตรีสี่ล้านนอนอแล้วสาวิตรีอมไว้คนเดียวอย่าคิดแบบนั้นคิดแบบนั้นไม่ได้ค่ะ คิดแบบนั้นไม่ยุติธรรมเลยสำหรับสาวิตรี คิดแบบนั้นไม่ได้ อนามัยก็ต้องรู้สิว่ามีหนี้สินอะไรที่ต้องเอาไปจ่าย ต้องรู้สิคะ ในเมื่อคุณบอกว่าคุณสร้างทรัพย์สินขึ้นมาด้วยกัน คุณรู้ ว่าคุณสร้างมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นหนี้สินที่สร้างมาด้วยกัน ก็ต้องรับรู้ด้วยสิคะ ว่าเงินที่เป็นกำไรจากการขายผ้าเนี่ย มันก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้จ่ายสิน กินใช้ไปวันวันหนึ่งด้วย อย่าคิดแต่ตัวเลขเหนาะๆไม่ได้ค่ะ
อืม นะ ผัวคิดตรงนั้นไหมไม่ พี่นกว่าอะไรขนาดเราเปิดร้านหลายสาขายังไม่ได้ถึง มันไม่ใช่แค่ขายผ้าคาม คือซื้อแบบไม่มีเงินทอนน่ะนะพี่ ซื้อแบบไม่มีเงินทอนน่ะ เออ ผ้าคามแปดร้อยโอนมาสองพันห้า ให้เจ้าเด้อให้เจ้าเด้อสู้ๆเด้อให้เจ้าเด้อเนี่ยสู้ๆเด้อ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ ผัวก็ไม่เห็นดอกเงินน่ะไม่เห็นดอกไม่เห็นดอกเจ้าน่ะเจ้าไม่ได้เห็นหรอก แล้วถามว่าไม่มีไม่มีไม่มีเงิน อืมกูไม่เชื่อหรอกเออ เพราะสิ่งที่ขายของได้หนึ่ง กลัวคนมายืม ท่านเห็นท่านเคยได้ยินเอ่อ สองผัวเมียสวนยางอ่ะ เคยพูดเรื่องยืมเงินไหม เคยพูดเรื่องเรื่องยืมเงินไหมบ้านนอกมันจะเป็นอย่างนี้นะบ้านนอกเลยเนี่ยถ้ารู้ว่าถ้าถ้ารู้ว่าใครมีเงินเขาจะขอยืมขอยืมเงิน เพราะว่าจะไปกู้มันยาก ชาวบ้านจะขอมาขอหยิบยืมเงิน เพื่อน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 ก็จะมาขอหยิบยืมเงินมันรู้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวดิฉันขอหยุดตรงนี้นิดนึงนะคะไอ้ไหลมันพูดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาพอชาวบ้านรู้ว่าใครมีเงินก็จะต้องไปยืมเงินดิฉันว่ามันไม่ธรรมดานะคะ ทำไมไม่ทำมาหากินเอง จะจ้องแต่ขอยืมเงินคนอื่นไปกู้นะมันยาก จำได้ไหมคะอีเถิกเคยโวยวายว่ารู้ว่าน้องกู้เงินมา กู้เงินได้มา ก็เลยรีบมายืมเงินจะขอยืมเงินไปจ่ายค่าไฟ ทำไมถึงมีนิสัยอย่างนี้คะเขากู้มาตัวเองมายืม พอเขาไม่ให้ก็โกรธเขากู้เงินมาเขาต้องเอาไปเขาที่เขาไปกู้เขามีความจำเป็นจะต้องใช้เงิน พอรู้ว่าเขามีเงินเอ๊ะก็มาให้กูยืมก่อนมาให้กูยืมก่อนทำไมถึงเห็นแก่ตัวทำไมถึงคิดว่าเขาจะต้องให้ทำไมไม่ทำมาหากินกันเองล่ะคะ ไปรอยืมเงินชาวบ้านเขาทำไมล่ะ
แม้แต่คนเลี้ยงแพะอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันกลัวกลัวว่าเขาจะมายืมก็มึงพูดให้กูฟัง จากนั้นเนี่ยจากนั้นก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองมีเงินเยอะ แล้วก็หาข้ออ้าง แต่เคยได้ยินเพราะเขาเคยยืมเงิน เคยยืมเงินเคยจะยืมเงินอยู่ประมาณ น่าจะเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะอืมเขาเคยมายืมเงิน แต่อันนี้ก็อ้างว่าไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ ตอนตอนที่ขายผ้าได้เยอะๆคือ มันไม่มีข้ออ้าง ตัวเองก็เลยเอาเงิน เอาเงินที่ที่ อยู่ในบัญชีเนี่ย ไปซื้อระเบิดเถิดเทิงเลยทีเนี้ยซื้ออะไรรู้ไหม เอาไปซื้อที่ดิน เอาไปซื้อที่ดินกี่แปลง บางแปลงหกหมื่นเจ็ดหมื่นไอ้หกแสนเจ็ดแสน บางแปลงก็สี่แสน อืมสี่แสนเนี่ยมันธรรมดา อย่าลืมนะซื้อดินต้องถมดินซื้อดิน หกเจ็ดแสนแล้วก็ต้องถมด้วย ถมก็ต้องหมดเงินอีกไปซื้อธงซื้อท่อมาเรียงอีก แล้วที่บางที่ก็ต้อง ซื้อแล้วเนี่ย มันก็ต้องปรับที่ดินขุดบงขุดบ่ออะไรก็ว่ากันไป แต่คนเรื่องพวกนี้เขาไม่รู้หรอก แล้วที่หลายๆแปลงซื้อแล้วก็เอาเงินไปซื้อซื้อไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เขาคิดว่าเฮ้ย อ่าเวลาคนจะมาขอหยิบยืมเงิน เวลาคนจะมาขอหยิบยืมเงิน กูบอกว่ากูเอาเงินไปซื้อที่ดินหมดแล้ว นั่นคือข้ออ้าง
มันแปลกตรงไหนคะ เงินที่เขาค้าขายมาได้ เขาเอาไปต่อยอดโดยการไปซื้อที่ดิน ที่บางที่ซื้อไว้เผื่อว่า เป็นของลูกตอนโตขึ้นไป ไปทำงานอะไรที่ไหนที่อื่นจะได้มีที่ปลูกบ้านอยู่ในเมืองอยู่ในอะไรที่มันสะดวกกว่าที่บ้านกกอก ที่บางที่เป็นที่เพื่อทำการเกษตร เพื่อต่อยอด เขารู้ดีว่าเขาจะไม่สามารถขายผ้า ได้เยอะๆอย่างนี้ตลอดชีวิตหรอก ขนาดแค่นี้พอคดีมันจบกระแสมันก็ตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาก็จะขายผ้าออนไลน์ไม่ได้ดีขนาดนี้หรอก อาจจะพอขายได้หานู่นหานี่ยังพอมีแต่มันจะไม่ได้มากขนาดนี้เพราะฉะนั้นเขาความเป็นเมียที่ดีเป็นแม่ที่ดีเอาเงินไปลงทุนกับที่ดินผัวก็รู้ก็ไปซื้อด้วยกันไปปลูกหวายด้วยกัน ต่อไปไอ้ที่ดินที่ทำการเกษตรมันก็จะออกดอกออกผลไปปลูกยางด้วยกันก็จะมีสวนยางมากขึ้นกรีดยางแต่ละครั้งก็จะได้มากขึ้น มีสวนหวายปลูกกล้วยปลูกอะไรตัดกล้วยขายตัดหวายขายเอาขายหน่อ เป็นกิจการทางการเกษตรที่ทำให้เงินมันงอกเงยเพื่อที่ เพื่อที่จะ ยืนยันว่าอนาคตของลูกเขาจะมั่นคง อยากเรียนสูงแค่ไหนอยากทำอะไรมีทุน สมมุติว่าถ้าน้อง เรียนจบแล้วอยากจะคิดจะเปิดร้านทำการเกษตรเปิดร้านขายปุ๋ยหรืออะไรมันต้องมีทุนตรงนี้แหละจะเป็นทุนให้ลูกเขา มีที่อยู่ขายที่ไปสักชิ้นหนึ่งเอามาเป็นลงทุนทำร้านค้าทำอะไรหรือทำกิจการอะไรที่มันใหญ่โตขึ้น ให้มันสูงไปกว่าคนกรีดยางปกติ ลูก คุณต้องดู อย่างพ่อแม่คุณเนี่ย แต่ก่อนก็ทำไร่ทำนาทำเล็กๆน้อยๆตอนนี้ลูกแต่ละคนก็มีดีขึ้นมีมากขึ้นมีมากขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พ่อแม่จะต้องมองอนาคตของลูกเตรียมเอาไว้ ลูกจะใช้เพื่อการศึกษาเพื่ออะไรมันต้องมีทุนรอน ลูกเรียนระดับอุดมศึกษาค่าใช้จ่ายสูงนะคะ จะได้ไม่ต้องไปกู้ไปยืมใครเขาให้เป็นภาระว่าลูกทำงานแล้วต้องเอาเงินมาปลดหนี้ที่ไปกู้มาเรียนอีก ดังนั้นเนี่ยตรงนี้แหละที่พิสูจน์ได้ว่าสาวิตรีไม่ใช่ผู้หญิงเลวร้าย คุณมานั่งบิดเบือนว่าอีนี่เอาเงินไปซื้อที่เพราะไม่อยากให้คนมายืมมันก็เป็นเรื่องของเขาไหมล่ะ ถ้าคนยืมแล้วไม่คืนอย่างมึงเนี่ยไม่ใช่หายเหรอ ใช่ไหมคะ ยิ่งพูดยิ่งมองให้เห็นว่าสาวิตรีมองการไกลดิฉันเคยพูดว่าสาวิตรีกับ ครอบครัวของอนามัยสาวิตรีต่างกับครอบครัวของไอ้พวยซึ่งคิดว่าตัวเองจะมีคนเอาเงินมาให้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ทำอะไรให้มันงอกเงยเป็นเงินเป็นทองทำคอนเทนต์สนุกสนุกไปวันๆหนึ่ง มีอยู่แค่นั้นเองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านกาแฟเปิดนั่นเปิดนี่แล้วมันก็ขายไม่ได้ ลงทุนไปมันไม่เคยคุ้มทุน แต่ในขณะที่สาวิตรีกับอนามัยมองการไกลว่าเราจะไม่สามารถจะหาเงินจากมี เอฟ ซี มา เอฟ ผ้า เอฟ ผ้า เอฟ ช่วยอย่างนี้ไม่มีใครจะทำได้ตลอดหรอกค่ะมันไม่ยั่งยืนความยั่งยืนคืออะไรเงินที่ได้กำไรมาตอนนี้หาทางต่อยอดสิซื้อที่เอาไว้ปลูกยางเพิ่ม ปลูกหวายไปเดี๋ยวมันก็ออกดอกแทงหน่อออกมาค้าขายได้ต่อไปนี่คือการมองการไกลของอนามัยกับสาวิตรี แต่กลับกลายเป็นว่าสาวิตรีโกงผัวสาวิตรีล้างผลาญเงินดูกันให้ดีๆค่ะ ไอ้พูดคือพูดได้ง่ายๆเนาะว่าสาวิตรีเอาเงินไปล้างผลาญซื้อที่ การซื้อที่ดินมันไม่เสียหลายนะคะ มันมีแต่จะเป็นราคาขึ้นไป มันเป็นการลงทุนแบบหนึ่ง ไม่มีใครเขาเหมือนคุณหรอกที่จะเกาะติดอยู่กับที่นาที่พ่อยกให้เป็นที่นาที่รัฐยกให้คนไม่มีที่ทำกิน สาวิตรีต้องการจะก้าวออกจากจุดนี้ ตอนนี้มีโอกาสเพราะขายผ้าได้ ก็ต้องสะสมเอาไว้ เพื่อที่จะวันหนึ่งไม่ต้องพึ่งแต่การขายผ้า กรีดยางแต่ละเดือนขายหวายขายพันไม้ขายนั่นขายนี่สาวิตรีมีความสามารถขายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นการ เหมือนกับการมาวางมัดจำชีวิตให้ลูกในอนาคตว่าลูกจะมีพื้นฐานพ่อกับแม่ต้องสร้างมาด้วยสองมือสองแขนตอนนี้พ่อแม่มีโอกาสที่จะสะสมไว้ให้ลูกลูกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากเหมือนกับพ่อแม่ เขาคิดอย่างนี้มันผิดตรงไหนคะ ทำไมมา เอามาบิดเบือนว่าสาวิตรีจะโกงผัวสาวิตรีขี้เหนียวไม่อยากให้เพื่อนยืมเงินมันเป็นเรื่องปกติไหมถ้ายืมแล้วไม่คืนพอรู้ว่าใครมีเงินก็แห่กันไปยืมเงินมันไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ มันไม่ได้เหมือนคุณว่า มึงได้มาตั้งสี่ล้านทำไมมึงไม่เห็นความดีของกูบ้างกูช่วยมึงตั้งเท่าไหร่ก็เขาจ้างคุณแล้ว คุณเป็นแค่คนขับรถ เจ้านายคุณเขาค้าขายได้ คุณจะไปขอส่วนแบ่งกับเขาได้ยังไงคุณไม่ใช่หุ้นส่วน เขาก็ให้โอกาสให้คุณลงทุนให้เงินคุณลงทุนไปหาอันนี้มาขายสิเอาอันนั้นมาขายสิคุณเองคุณก็เคยเล่าว่าคุณยอมรับขายก็ได้แต่กูไม่มีไม่มีทุนนะเขาก็ออกทุนให้ ออกทุนให้แล้วคุณตอบแทนเขาด้วยอะไรด้วยการไล่ที่เขา ยึดร้านค้าเขา ใช่หรือเปล่า
แล้วเงินในส่วนหนึ่งแล้วเงินในส่วนหนึ่งเขาก็เอาทองมาจำ เอาทองมาจำเจไงเจรวยไงเจรวย <laughs> เขาเอาทองมาจำเอามาจำมึง ใครที่แบบเฮ้ยร้อนเงินก็เอาทองมาจำ อ่าเอาทองไปให้มึงมึงก็เอาเงินให้เขา บางคนเขาก็เอ้ยกูไม่มีเงินให้เอาเอามา มึงก็รับจับทองเลยทีนี้เออเขาเอาทองไปเอาทองไปไปให้มึงจำ ไม่ไม่ได้อันนี้นะ อ่า ทีนี้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่ที่พี่เขาถามอ่ะชื่ออะไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่ทำตอนทำบุญน้องทำไมเนี่ยน่ะผมก็อ่านไม่ออกเนาะ นั่นแหละ ทีนี้ทีนี้ เงินมันอยู่ที่มันเงินมันเอาไปเอาไปไว้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่มันไม่สามารถที่จะเอามาเป็น เงินได้นับบัดนาว มันไปจมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ เขาคิดว่าเฮ้ย เขาคิดว่า ศาลชั้นต้นจะตัดสินเนี่ยศาลชั้นต้นจะตัดสินเนี่ย จะตัดสินก่อน แล้วก็ ทำบุญให้กับลูกเขาจากนั้นคนก็จะช่วยมาร่วมทำบุญเยอะ แน่นอน เยอะแน่นอน อ่า ตอนนั้นก็คือแบบ เขาคงคิดว่าเขาจะได้หลายล้านอ่ะ
<laughs> ที่พูดมาเนี่ยฟังแล้วอิจฉาเขาล้วนๆเลยใช่ไหม มีคนช่วยเยอะค่ะแต่ช่วยเป็นลักษณะที่ว่าค่าหมอลำซิ่งค่านั่นค่านี่ตัวเขาเองเขาไปกู้เงินมาอนามัยก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ เขาก็พูดอยู่เขาไปกู้เงินมาเพื่อที่จะจัดงานอันนี้ให้สมศักดิ์ศรีให้สมเกียรติลูกสาวเขา มีคนโอนช่วยไปบ้างมีใช่ค่ะ คนนั้นโอนนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยมันเหมือนเป็นการบอกบุญช่วยกัน เหมือนงานศพนั่นแหละ แต่พวกคุณไม่ได้แตะเงินพวกนี้ก็เลยไม่ยอมไปร่วมงานกองบุญของหลานใช่ไหมอิจฉาใช่ไหมคะ เขารับจำนำทองมันผิดตรงไหนคะถามหน่อย คนเดือดร้อนมาต้องการใช้เงิน รับจำนำทองแล้วมันผิดตรงไหนมันมันผิดตรงไหนคะ ต้องเอาเรื่องนี้ถือว่านี่เป็นการแฉแล้วใช่ไหม จริงๆดีซะอีกที่สาวิตรีรู้จักการ บริหารเงิน ในขณะที่อีเถิกไปเห็นล่มไปเห็นนู่นไปเห็นนี่อุ้ยขนซื้ออันนี้ชอบใจอันนี้ถูกใจอุ้ยน้ำพุอันนี้เท่านั้นเท่านี้ห้าหกพันซื้อมาตั้งไว้ให้เป็นตะไคร่น้ำอยากได้นู่นอยากได้นี่เอาเงินจ่าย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 ไป ในขณะที่สาวิตรีต่อยอดเงิน ใครเป็นเมียเป็นแม่ที่ดีกว่ากัน ใคร ในขณะที่คนหนึ่งคิดว่าตัวเองไม่สามารถจะ ทำมาหากินโดยการขายของออนไลน์อย่างนี้ได้ตลอดชีวิตหรอกนะวันหนึ่งมันต้อง drop ลง drop ลงทุกอย่างมีขึ้นมันก็จะมีลงเพราะฉะนั้นสาวิตรีลงทุนกับที่ดินตัวเองเป็นชาวไร่ชาวสวน ซื้อที่ปลูกหวายปลูกกล้วย หมุนเวียนไปเลี้ยงสัตว์ไปเอาไปลงกับแพะเอาไปลงกับนั่นกับนี่อย่าให้เงินมันไปนอนกองอยู่ในธนาคารแล้วเดี๋ยวคนก็จะพากันมายืมอย่างเดียวยืมแล้วก็ไม่ได้คืนแต่จะได้ ถ้วยชามลำไหได้นู่นได้นี่เอามาขัดดอก เขาไม่คิดที่จะค้าเงินแบบนั้น เขาต้องการจะนำไปลงทุนต่อยอด ยิ่งพูดยิ่งเห็นว่าสาวิตรีเป็นคนที่รอบคอบ รักครอบครัวแล้วก็มองอนาคตมองการไกลกว่าลูกๆคนอื่นในครอบครัวนี้
เออแล้วคุณเธอคิดว่าคุณจะขายของได้ มันเลยพอถึงพอถึงพอถึงวันจริงๆมันไม่ได้เงินตามเป้าก็ต้องไปกู้ ก็ต้องไปกู้ ถามว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย เรื่องพวกนี้ ผัวใส่ใจไหมผัวไม่ได้ใส่ใจไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้รู้เรื่องเพราะว่าถ้ามาถามถ้ามาถามถ้ามาใส่ใจถ้ามาถามจุกจิกโดนด่า โดนด่า โดนต่อว่ายังเข้าใจยังไงมึงเข้าใจยังหรอกมึงเข้าใจหรอก ก็จะโดนอย่างนี้อยู่ตลอด อ่า นี่คือเงินนี่คือเงินในส่วนหนึ่งที่นี่คือเงินในส่วนหนึ่งที่ มันจมอยู่ในนั้นมันกองอยู่ถามว่า มันยังเป็นเงินอยู่ไหมเป็นสิ เออเพราะที่ดินก็ซื้อมานี่ไม่ได้ไม่ได้ไปขอเขามานี่มันก็เงินก็อยู่ตรงนั้น เงินกองอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่ อืมเงินมันกองอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่ คุณควรที่จะคุณควรที่จะแจกแจงรายละเอียดพวกนี้ รายละเอียดพวกนี้ให้กับผัวฟังบ้าง
ไปเสือกเรื่องครอบครัวเสือกเรื่องเงินเขา อนามัยไม่ต้องไปฟังสาวิตรีแจกแจงหรอกค่ะมาฟังไอ้ไหลมันก็แจกแจงให้หมดแล้วไง เห็นไหม แล้วยังแจกแจงด้วยว่าผัวไม่ใส่ใจเมียต้องวิ่งกู้เงิน แต่แอบเหน็บว่าที่ผัวไม่ใส่ใจเพราะถ้าผัวไปถามจะถูกเมียด่าคุณรู้ได้ยังไงคะ คุณรู้ได้ยังไงอนามัยเล่าให้ฟังเหรอ ว่าไม่กล้าถามอะไรเมียด่าตลอดใช่หรือเปล่า เอาจริงๆก็คือว่า เขาก็ไม่อยากใส่ใจเพราะเขาก็ไม่เข้าใจแล้วเขาก็รู้ว่าเมียเขาจัดการได้เขาวางใจเมียเขา ที่ทางที่ไปซื้อด้วยกันมาก็ไปรู้มันต้องรู้สิว่าที่นี้เขาไม่ได้ให้เงินไม่ได้ให้มาเปล่าๆก็ต้องซื้อหรืออนามัยจะซื้อเบื้อขนาดที่อุ้ยมีคนนั้นให้ที่มันอุ้ยดีจังเลยได้ของมาฟรีมันไม่ได้ฟรีค่ะเขาไปขนต้นหวายกล้าหวายด้วยกันไปขอกล้าหวายไปปลูกอนามัยต้องรู้ อนามัยเองก็ต้องรู้สิว่ามันต้องใช้เงินใช้ทองในการทำการนี้ อนามัยรู้อยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องแจกแจงแต่อาจจะไม่รู้ละเอียดเรื่องการทำบัญชีเรื่องอะไร แต่น่าจะรู้ว่ามีกำไรจากการ ขายผ้าขายของถึงได้มีเงินไปซื้อที่ ไว้เพื่อที่จะเป็นสมบัติให้ลูก และอนามัยก็วางใจเมีย ถึงไม่ได้ต้องไปใส่ใจอะไรเพราะตัวเองก็ไม่ค่อยเข้าใจ รู้ว่าเมียจัดการได้ แต่ตอนนี้ ยุแยงตะแคงรั่วกันซะจนกลายเป็นเรื่องที่ว่าสาวิตรีกำลังจะโกงลูกโกงผัวสาวิตรีจะอย่างงู้นอย่างนี้สาวิตรีหลงผัวใหม่ ปกป้องผัวใหม่ทำร้ายผัวเก่าว่ากันไปเรื่อยระดมกันเข้ามาทุกช่องทุกคนขยันเล่านิทานกันจัง ขยันแฉนู่นแฉนี่มึงต้องพูดอย่างนั้นมึงต้องทำอย่างนี้มึงได้เท่านั้นเท่านี้กี่ล้านกี่ล้านไม่ได้หักค่าใช้จ่ายให้เขาเลยไม่ได้หักต้นทุนให้เขาเลย กรอกหูอนามัยอย่างเดียวว่า อีดำแจ้มันได้มาสี่ล้านมึงต้องขอเอามาสองล้านมึงต้องได้ครึ่งหนึ่ง ไปถึงศาลมันจะได้เป็นแบบนี้นะคะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้แย้งอะไรแย้งฟ้องกันยังไม่ไปถึงศาลพูดไปเถอะค่ะถึงเวลาศาลจะเป็นคนตัดสินเอง ไม่ใช่เราเราท่านท่าน แต่เราเราท่านท่านเนี่ยกระทืบครอบครัวนี้จนเละเทะไปหมดแล้ว อ่ะนี่ค่ะยกตัวอย่างให้ดูเห็นเห็นนะคะ ในขณะที่สมพรในนาดงดอกพอได้ร้านค้ามาใหม่แล้ว ก็เลยต้องจัดห้องไลฟ์ใหม่ซื้อแอร์เข้ามาติดจะได้นั่งสบายมีไฟมีอะไร อันนี้เป็นการสุรุ่ยสุร่ายหรือเป็นการลงทุนคะเขามีที่นั่งไลฟ์นั่งอยู่ประจำตัวเองในห้องนั้นจะนั่งได้แค่คนเดียว เดี๋ยวก็ออกไปอยู่ที่อื่น เดี๋ยวก็ต้องออกไปตุ้มโฮมกับคนอื่น แต่แค่จะไลฟ์จะต้องมานั่งไลฟ์ในห้องแอร์จะต้องมี prop อะไรอย่างนี้ครบถ้วนจะทำได้สักกี่น้ำในขณะที่สาวิตรี เงินที่ขายของได้เอาไปลงทุนในที่ดิน ทำไร่ทำสวนไว้เป็นอนาคตของลูกใครเป็นแม่เป็นเมียที่ดีกว่ากัน คิดดูดีๆค่ะ